เก็บกระเป๋าเตรียมตัวไปกัน วางแผนมาตั้งนานจะไปเจอผู้ รถไฟฟ้าขึ้นทางด่วนไปไว ค้นหาเอาไว้ว่าต้องไปทางใต้ เก็บกระเป๋าเตรียมตัวอีกครั้ง รอลมพัดไปสุดขอบฟ้า จับมือเราไว้จะไปด้วยกัน ไม่ทิ้งฝันให้ลอยผ่านไป เก็บกระเป๋าให้ลอยผ่านไป เก็บกระเป๋าเตรียมตอนผ่านไป เก็บกระเป๋าแล้วออกไปให้ไกล
ตอนนี้อยู่ที่ไร่แม่ดาวใจนะครับ บึงกาฬ ลานกลางเต็นท์ ชมวิวภูทอก สวยมาก นี่ก็เป็นบริเวณลานนะครับ ที่อยู่ตรงข้ามกับ ภูทอก วิวดีครับ ห้องน้ำสะอาด มีน้ำอุ่น คนละ150 บาท มีไฟให้พ่วงใช้ ครับ ใครมาบึงกาฬน่ามาแวะกางเต็นท์นอนสักคืนสองคืน ตรงนี้ก็เป็นบริเวณคล้ายๆอ่างเก็บน้ำ ติดกันเลย ที่เรากางเต็นท์ น้ำเขาสะอาดมากนะครับ เห็นแม่เขาบอกดูน้ำบาดาลมาแล้วกอง ชั้นหนึ่งแล้วมากองอีกชั้นหนึ่ง แล้วค่อยปล่อยออกมาให้ใช้ น้ำสะอาดมากเลย ไม่มีกลิ่นคาว สามารถดื่มได้เลยนะครับ แม่แกบอก กองเหมือน พวกบริษัทกองน้ำทั่วไป นะครับวิวดีนะครับ คืนเราก็กางข้างศาลาเนี่ยครับ อาศัยศาลาทำกับข้าวเพราะไม่มีคน แล้วก็มีอีกเต็นท์หนึ่งตรงศาลานู้น น้องเขากลับไปแล้ววันนี้เราเก็บของแล้วจะเดินทางต่อ เราจะไปหาเที่ยวน้ำตกถ้ำพระ วิวสวยครับ <coughs> เจ้าของก็ดี ทางนู้นที่แกเหมือนปลูกต้นทุเรียน ที่อื่นเขาปลูกสวนยาง แกปลูกทุเรียน ดูดีกว่าเยอะ
เก็บกระเป๋าแล้วออกไปให้ไกล เก็บกระเป๋าแล้วออกไปให้ไกล